สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มีสูตรเด็ดสูตรดีมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาแนะนำสูตรเกี่ยวกับ ครีมบำรุงใต้ตา ใต้ตาดำใต้ตาคล้ำ สำหรับคนที่มีถุงใต้ตานะคะหรือว่าเรื่องริ้วรอยตามหน้าผากรอยตีนการ่องน้ำหมากหรือร่องแก้มนะคะวันนี้จะมีสูตรเด็ดสูตรดีมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะแล้วก็ดีด้วยนะคะสูตรนี้วัตถุดิบหาง่ายๆภายในครัวเรือนของเราเลยนะคะโอเคค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆในส่วนผสมของเราก็จะมีผักชี หรือผัก ผักชีผักชีจีนเนาะเขาเรียกกันใช่ไหมเพื่อนๆหรือว่าผักหอมป้อมใช่ไหมเพื่อนๆไม่รู้เรียกถูกหรือไม่ถูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆมาเด็ด เด็ดเอาแต่ใบแบบนี้เลยนะคะนี่ ให้เพื่อนๆเด็ดเอาแต่ใบแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเด็ดใบก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆผักชีที่เราเด็ดเอาแต่ใบแบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆเอาใส่ในถุงเลยหรือว่าเพื่อนๆคนไหนสะดวกเอาไปปั่นก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ปั่นก็ทำแบบนี้เลยนะคะเราใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะใส่น้ำกินของเราปกติเนี่ยค่ะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยแบบนี้ แล้วเราก็มาขยี้แบบนี้ค่ะนี่ ขยี้จนเขาแหลกจนเขาเป็นน้ำเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆผักที่เราขยี้แล้วนะคะตอนนี้ก็ให้เรามากรองค่ะ มากรองเอาแต่น้ำเลยนะคะนี่ค่ะเรามากรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆคือน้ำผักชี ที่เราขยี้ตะกี้เนี่ยนะคะเราไปกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรากรองเอาแต่น้ำเขาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็เตรียม กระปุกค่ะกระปุกเล็กๆมาไว้ใส่ครีมเขานะคะเพื่อนๆกระปุกอะไรก็ได้ค่ะกระปุกเก่าเพื่อนๆมีนะคะมาไว้ใส่ครีมค่ะเรามาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ น้ำผักชีจะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นี่นะคะหนึ่งช้อนชา แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆจะทำเยอะเพื่อนๆก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนผสมได้เท่าตัวนะคะ แล้วก็เจลวัสลีนค่ะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเหมือนกันนะคะ สูตรนี้ใช้ดีมากๆนะคะ สำหรับเรื่องรอยใต้ตาถุงใต้ตาตาดำนะคะเพื่อนๆ จะดีมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆวัสลีน จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆนี่คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็คนจนทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันดีอย่างนี้นะคะ หรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเอาวัสลีนไปไปละลายกับน้ำร้อนเอ้ยไปละลายในไมโครเวฟหรือว่าเอาเอาถ้วยใส่น้ำร้อนมาวางอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะถ้าไม่ไม่ละลายก็เอามาคนอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะใช้เวลานานหน่อยนะคะคนค่ะนี่ แล้วให้เพื่อนๆเตรียมกระปุกค่ะกระปุกเปล่ามาไว้ใส่เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระปุกให้ดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ครีมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็มาอัดใส่กระปุกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยกระปุกเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ใช้นะคะมาดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ เพื่อนๆครีมที่เราได้มาแล้วเนาะ นี่ค่ะครีมที่เราได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มาทากันค่ะ ทาใต้ตา หรือรอยตีนกาของเราทุกที่นะคะทุกที่ของใบหน้าเราค่ะที่เรามีริ้วรอยตรงไหนทาไปได้เลยนะคะเพื่อนๆซึ่งผักชีเขาจะดีมากๆเลยค่ะเขาจะมีวิตามินเยอะแยะเลยนะคะในตัวของผักชีนะคะ เนี่ยค่ะทาไปเลยค่ะ ทาได้เช้าเย็น ปกติที่เราทาอายครีมเลยนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรเลยนะคะเพื่อนๆทาแล้วก็ แต่งหน้าตามปกติเลยค่ะกลางคืนทาแล้วเราก็นอนเหมือนเราทาอายครีมเป็นปกติค่ะเพื่อนๆนี่ทาไปเลยนะคะ ตรงไหนที่เพื่อนๆดูแล้วว่า หน้าตาเรามีริ้วรอยตรงไหนนะคะเพื่อนๆทาได้เลยนะคะสำหรับปัญหาที่ว่าใครเป็นถุงใต้ตาตรงนี้เพื่อนๆเนี่ยเนี่ยถุงใต้ตาตรงนี้นะคะเนี่ย เนี่ยถ้าใครเป็นถุงใต้ตาตรงเนี้ยทาไปเลยค่ะเพื่อนๆขุมตารอบดวงตาเราดำแบบเป็นหมีแพนด้าเพื่อนๆ ทาเลยนะคะสูตรนี้วิธีเก็บรักษาเก็บยังไง เก็บเข้าตู้เย็นจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะถ้าเก็บในอุณหภูมิห้องจะอยู่ได้ที่หนึ่งอาทิตย์นะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์แต่อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าไม่ให้ทำเยอะค่ะให้ทำนิดเดียวค่ะทำเฉพาะใช้นะคะ ตลับตลับนี้อยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร ค่ะ ความความความใหญ่ของกระปุกเขานะคะความใหญ่ความจุของกระปุกเขาค่ะ ห้ามิลลิลิตร ค่ะกระปุกนี้นะคะนี่ เพื่อนๆไม่ต้องทำเยอะค่ะเพื่อนๆทำนิดเดียวเพราะว่าเวลาเราทาอายครีมเราก็ไม่ได้ทาเยอะใช่ไหมคะเราก็ทาแค่นิดเดียวเนี่ยเราก็ทาได้แค่นิดเดียวมันก็ทั่ว ใบหน้าแล้วเราเนาะมันก็ทั่วใบหน้าแล้วเราค่ะและทั่วใบหน้าเราแล้วค่ะเพื่อนๆเราเราไม่ต้องทำเยอะค่ะเราทำนิดเดียวใครมีกระปุกเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเอาเล็กกว่านี้ทำน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราเก็บตู้เย็นเข้าตู้เย็นอ่ะมันจะได้นานหน่อยนะคะถึงเจ็ดถึงสิบสี่วันเพอเพออาจจะได้เลยเลยค่ะแต่จะ แนะนำให้เพื่อนๆทำน้อยๆค่ะไม่อยากแนะนำให้เพื่อนๆทำเยอะเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ